สองแปดครับ หกหนึ่งเป็นพระนครศูนย์เก้าศูนย์ นครเขตสองให้รับผิดชอบ เขตที่สี่และเขต นครเขตสาม เขตสองสามสิบเจ็ดไม่ใช่วอสี่สิบ
ค่ะอีกเจ็ดนาทีผอมาแล้วนะคะ อีกเจ็ดนาที
ทางโอใกล้เคียงปากซอยไม่ใช่ซอยสามสิบเจ็ดไม่ใช่วอสี่สิบแล้วว่าเจ็ดสี่สิบ ซอยสามสิบเจ็ดเป็นเขต สองสี่สองห้าเป็น พระนครศูนย์เก้าศูนย์แปด
ลงไม่ผิด โน่นใต้น่ะ ใต้น่ะ
แจกันมีอีกแจกันมีอ่ะ น้องมาหยิบให้พี่หน่อยฝั่ง
จำเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสนใจอะไรแล้วเอาไปเสียอย่างเดียว ป่า
ห้า แปดทุกท่าน ทุกคน ไม่ว่าจะมาเป็นในนามแห่งองค์นักแสดง ทุกท่านทุกคนที่เดินทางมาถึง วันนี้ อาจจะมี เรื่องของฟ้าฝนของเรานั้น อยากแก้ ประปา บวงสรวงในรางวัล องค์พญาสุวรรณนาคราช เพื่อ เอาฤกษ์เอาต้น เก้าสี
ราชการของพระคุณเจ้า ท่านเจ้าอาวาส วัด ยิ่งใหญ่ และสำคัญที่สุดก็คือเป็นสิริมงคล กับทุกๆท่านที่ได้เดินทางมา ร่วมงานต่อ แล้วก็ ท่านเป็นผู้ให้นะผู้ให้ องค์กรต่างๆที่มีคุณภาพแม้กระทั่งบุคคลต้นแบบก็ถือว่าได้ ฤกษ์อันเป็นมงคลที่ดีแล้วนะคะก็มอบหน้าที่ให้แก่อาจารย์ค่ะ
เริก ข้าพระเจ้า จึงขออนุญาตเชิญ ท่านผู้อำนวยการฟ้า คุณพรทิพาสุพัฒนานุกูล ได้ อนุญาตฉันทานุมัติ ในการจุด เทียนมหามงคลนพเก้า กระผมก็จะขอกราบเรียนเชิญนะครับ ดร.อัยรา เทวา